สวัสดีค่ะ นักวิเคราะห์งบประมาณค่ะ
พี่ออนนะครับทำงานอยู่ที่สำนักงบประมาณนะครับผมเป็นคนดูแลงบประมาณของประเทศนี้นะครับพี่ออนครับ
งบประมาณค่ะใช่ค่ะ โอ้โห
สำนักงบประมาณเขาทำงานอะไรกันครับ
เขาก็มีหน้าที่หลักๆนะคะ พิจารณาจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงาน ภาครัฐหน่วยงานกำกับไป ปฏิบัติภารกิจ ต่าง
ถ้าเกิดอยากเข้าไปทำงานที่สำนักงบประมาณนี้ต้องสอบยังไงบ้างครับตำแหน่งอะไรบ้าง
ๆ ต้องสอบยังไงบ้าง ตอนนี้ก็สอบภาคกเนาะเพราะว่าเป็นหน่วยงานราชการตามปกติ แล้วก็จะมีเป็นสัมภาษณ์แล้วก็เป็นความรู้เฉพาะของเรื่องการจัดทำงบประมาณค่ะ
ต้องจบอะไรมาครับ
โอ้ยจริงๆรับหลากหลายนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มาแนวสังคมศาสตร์นี่แหละค่ะ เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์ประมาณนี้ แต่ว่า เพื่อนร่วมงานจริงๆหลากหลายมาก วิศวะก็ยังมีวิทยาศาสตร์ก็เยอะ stat อะไรอย่างงี้ก็เป็นประโยชน์เพราะว่าตอนหลังต้องเอามาใช้ทำเรื่องข้อมูลเรื่อง Data ค่อนข้างเยอะ
จริงหรือเปล่าครับว่าที่สำนักงบประมาณเนี่ยเขาจะต้องตัด งบประมาณของหน่วยงานต่างๆอยู่แล้วครับ
คือคำว่าตัดเนี่ยมันดูโหดร้ายเนาะแต่เอาเข้าจริงก็คือทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัด เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาจัดสรรงบประมาณไปใช้ในเรื่องที่มันตรงเป้าแล้วก็เป็นประโยชน์มากที่สุด
อยากฝากบอกอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ที่อยากเข้ามาทำงานที่สำนักงบประมาณบ้างครับ
Welcome ค่ะสำนักงบประมาณอยากได้น้องๆที่ ไฟแรงแล้วก็มี energy เยอะๆมาร่วมงานด้วย เพราะว่าเรากำลังพยายามปรับโครงสร้างในองค์กรด้วยให้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้น เพราะว่าเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเนาะก็อยากให้น้องๆที่สนใจ อยากจะช่วยกันพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังการงบประมาณก็ มาร่วมงานกันได้ที่สำนักงบประมาณค่ะ
ครับใครอยากตัดงบประมาณกระทรวงอื่นนะครับมาทำงานสำนักงบประมาณนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย